สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่อาระยะยนตรกิจสาขาโกสุมพิสัยนะครับ วันนี้ผมจะพามานำชมรถกันนะครับ ว่ารถที่จอดในอาระยะยนตรกิจสาขาโกสุมพิสัย นั้นมีเยอะขนาดไหน และมี แบบไหนบ้างนะครับ มาพบกับคันแรกกันเลยนะครับ คือเจ้าอีซูซุคันนี้นะครับ สีเทานะครับ ปี ยี่สิบ นะครับ วิ่งแค่ แปดหมื่นสองพัน กิโลนะครับ มาด้วยสภาพเดิมๆนะครับ ยาง ล้อกระทะเดิมๆหมดนะครับ แล้วก็เจ้า Toyota สองจุดสี่ Z Edition คันนี้นะครับ ไมล์วิ่งแค่ สองหมื่น กิโลเองนะครับ มาด้วยสภาพเดิมๆเหมือนกันนะครับ
Wow.
ล้ออลลอยนะครับ พร้อมกับล้อแม็กนะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็เจ้า Isuzu คันนี้นะครับ Isuzu คันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ มาพร้อมกับ สภาพเดิมๆออกมาจากศูนย์ของเรานะครับผม แล้วก็มาพบกับคันนี้นะครับ เจ้า Isuzu หนึ่งจุดเก้า เอส เหมือนกันนะครับ ปี ยี่สิบสอง นะครับ คันนี้วิ่งแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ รถเดิมๆเหมือนกันนะครับ ล้อกระทะเหมือนกันนะครับ ยางสภาพเดิมๆยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ มาพบกับคันที่สามนะครับ คือเจ้า Isuzu X Series คันนี้นะครับ X Series คันนี้นะครับ ปี สิบแปด นะครับ วิ่งอยู่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย กิโลนะครับ มาพร้อมสเกิร์ตดูสวยงามนะครับ ล้อแม็ก นะครับ สภาพเดิมจากศูนย์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดูเจ้า Isuzu นะครับ ตัวนี้หน้าเขี้ยวนะครับ ตัวนี้ปี ยี่สิบ นะครับ วิ่งอยู่ หกหมื่น กิโลนะครับ แอล ดี เอ นะครับ Isuzu หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ คือ Toyota Revo นะครับ คันนี้นะครับ Prerunner นะครับ สีเทานะครับ คันนี้จะอยู่ที่ปี สิบแปด นะครับ วิ่งอยู่ แสนสามหมื่น กิโลนะครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดสเกิร์ตดูสวยงามนะครับ ใส่คิ้วล้อให้ด้วย มาพร้อมกับ ล้อแม็ก แล้วก็ยางสภาพเดิมจากศูนย์เหมือนกันนะครับ มาอยู่ที่คันสุดท้ายกันนะครับ คันสุดท้ายนะครับก็คือเจ้า Isuzu Highlander ตัวนี้นะครับ Isuzu Highlander ตัวนี้คือปี สองพันยี่สิบ นะครับ วิ่งอยู่ ห้าหมื่นแปดร้อย กิโลนั่นเองนะครับ แล้วก็เจ้า Isuzu คันนี้นะครับ สีเทาคันนี้นะครับ คือ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ของเรานั่นเองนะครับ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแถมวัวนะครับ จะหมดไปในสิ้น เดือนธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ ช่วงนี้นะครับ โปรโมชั่นของเรานะครับ ส่วนลด สองหมื่น บาทนะครับ ออกได้ออกง่ายทุกอาชีพนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นอาชีพไหนนะครับ
Wow.
ทางอาระยะยนตรกิจของเราสาขาโกสุมนะครับ แวะเข้ามาดูได้นะครับ ที่เส้นทางไปท่าพระนั่นเองนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ